บารมีเทพหนุนดวงบทจะเฮงบทจะปังไขก็ฉุดไม่อยู่ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในปี 2567 ดูดวงชะตาเศรษฐี ดวงชะตาของท่านเศรษฐีชัดๆด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านไม่มีเรื่องบังเอิญ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ในปี 2567 ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทององค์เทพเทวดามาหนุนนำเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน อำนาจบารมีวาสนาดวงชะตายิ่งใหญ่จะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรวยรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ไม่ติดขัดได้เปรียบชาวบ้านเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำขึ้นมาล้วนแล้วแต่เกิดผลไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาค้นหาค้นพบอะไรบางอย่างเข้ามาในชะตาชีวิต เจริญรุ่งเรืองจะทำอะไรก็ได้เปรียบ ค้นพบค้นเจอค้นหา ถ้าดวงชะตาท่านถูกปิดท่านต้องรีบปรับปรุงแก้ไขอย่างด่วน ด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาอุปสรรคอยู่ข้างหน้าให้เดินอ้อมไปอย่าเดินตรง ด้วยบุญกุศลว่าบารมีวาสนาปีศาจโมมารเข้ามากีดกั้นความรวยความเฮงความปังแต่ยังไงก็เอาท่านไม่อยู่ ผสมเร็จความจริงจังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประหัตประหาร ความรักของท่านก็จะเป็นไปได้ด้วยดีความรักของคุณตกตำแหน่งแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีผู้คนเยอะแยะมากมายเข้ามาสนใจมายุ่งเกี่ยว ในโชคชะตาของท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านนี้ดี แต่ปัญหาหนึ่งชะตาจะต้องเกิดขึ้นด้วยอำนาจบารมีวาสนาจะต้องประหัตประหารใครบางคนบางทีก็ข้ามใครโดยไม่ใช่สาเหตุ จะต้องระแวดระวังคำพูดเจรจาเพราะว่าคำพูดของท่านฮึกเหิม ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาดจุดประสงค์ จะต้องเอาแน่เอานอนไม่ได้จะดีจะร้ายขึ้นอยู่กับตัวท่านท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลือกนะครับอยู่ในศีลธรรมจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาท่านตกเอาจริงเอาจังกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง การเอาจริงเอาจังเป็นเรื่องที่ดี ความประสงค์เร็จสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ว่าการตึงเครียดมากเกินไปควรที่จะต้องพักผ่อนหย่อนใจไปท่องเที่ยวไปรับทรัพย์รวยโชคจะเกิดบุญที่มากกว่า ดวงชะตาจะเดินเรื่องราวต่างๆได้แบบง่าย ถ้าท่านปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างการตึงเครียดไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปแต่ว่าไม่เครียดเลยก็ไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเจ็ดไม้เท้าเกิดขึ้นมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความสมหวังเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน ครั้งนี้ท่านจะต้องต่อสู้เอาจริงเอาจังอย่างเด็ดขาด นะครับตั้งจิตตั้งใจตั้งใจมั่นอย่าวอกแวกอย่าพูดคุยอย่าเจรจากับใครแบบง่ายๆนะครับใครจะมาดูถูกเหยียดหยามในโชคชะตาของท่านไม่ควรที่จะต้อง สนใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับความสวยสดงดงามหน้าตาดีจะโดดเด่นเป็นช่วงชะตา ท่านควรที่จะต้องจัดแจงนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้านะครับทำไฮไลท์บนหน้าหรือว่าทำอะไรนะครับทำได้ก็ทำนะครับทาครีมนะครับจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านจะมีออร่าออร่าในที่นี้จะไปหนุนนำดวงชะตาเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามจะมาหนุนนำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นองค์เทพต่างๆก็ได้นะครับความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านโชคลาภเงินทองบารมีจะได้เงินเข้ามาเงินก้อนใหญ่ เงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตาไม่มีอะไรแน่นอนอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเอง ความสุขสมหวังดังใจหมายเสียงบางอย่างจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรักไร้เสียงนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ละมุนละม่อมนะครับเสียงต่างๆอาจจะไม่เข้ามานะครับแต่ว่ามันเป็นเสียงจากใจจริงๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านความสุขสมหวังจะเข้ามาท่านจะยิ้มออกโดยที่ไม่ต้องเสแสร้งนะครับจะมีเงินมีทองใช้นะครับถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามาประเดประดังเข้ามามีความสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมายเข้ามาเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือความแน่นอนในความรวย เกิดขึ้นในโชคชะตาเราไม่ได้อวยเราไม่ได้สนใจแต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวังดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะโยกย้ายไปถึงจากแดนไกล ผู้คนจากแดนไกลหรือว่าท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะนำพาโชคลาภมาให้แก่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ Big Order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โอกาสเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนจะมีความแช่มชื่นแจกเงินจับจ่ายกับผู้พี่น้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกชายของท่านลูกสาวของท่านหรือว่าแฟนของท่านนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาวนะครับเหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่งไม่ใช่ดาวตกนะครับแต่ว่าเป็นดาวพุ่งดาวพุ่งขึ้นทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายสุขสกาวบนแสงสว่างนะครับแสงสว่างจะส่องลงมาพระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับผมมีการเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาที่ท่านตกย่ำแย่นะครับกำลังที่จะเป็นท่อนไม้แห้ง ท่อนไม้แห้งนั้นกำลังจะมีโดนน้ำเข้ามาชำโลมนะครับจะมีดอกไม้ขึ้นมางอกงามทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม้แห้ง นะครับกำลังจะผลิบาน นะครับผมน้ำกำลังพัดเข้ามาแล้วช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรีบโกยได้รีบโกยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จะหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โชคชะตาช่วงนี้จะเฉลียวฉลาด นะครับฉลาดกล้าได้กล้าเสียฉลาดจนกลัวนะครับศัตรูของท่านจะกลัว และดวงชะตาของท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จแต่ว่าใครบางคนจะกลัวท่านเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่ากลัวจนตัวสั่นกลัวแทบจะทนไม่ไหวกลัวกระวนกระวายนะผมกลัวว่าท่านจะได้ดี ประสบความสำเร็จเกินหน้าเกินตาดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีนะครับรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จอย่าหันมองไปทางหลังนะครับจงมองไปข้างหน้า นะครับดวงชะตาจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านเปรียบเหมือนดวง ดังเช่นดวงใหญ่ ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับใครจะกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านทำได้ยาก อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาก็เป็นเรื่องปกติ ท่านควรจะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านเป็นอย่างนี้นะครับจะไปเหมือนใครก็ไม่ได้ก็ต้องมีการดัดแปลงพลิกผันนะครับคนอื่นจะไปค้าขายงานใหญ่ นะครับเขาทำสำเร็จเราทำอีกอย่างหนึ่งงานเล็กรวมๆเข้าก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิด ดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรัก จะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่องความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสียต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆแรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริงชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุ ทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดาย เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาท่าน ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ